สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆมาถ่ายคลิปกัน นี่บางคนยังไม่เคยเห็นห้อง home ใช่เปล่า
ใช่ค่ะหนูก็ยังไม่เคยเห็น
อ๋อ อะไรคือห้อง
เออ
ใช่
โฮม
มีใช่ค่ะเด็กชายด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว
คนที่เห็นจะมีแค่พิมพ์กับนิตาเพราะนิตาบ้านใกล้วันก่อนแวะมาดูวันนี้นะคะ
ฮะ วันนี้ตาม ไม่พอ
ห้อง home พร้อมแล้วถึงแม้จะยังไม่มีจอใหญ่แต่เรามีจอเล็กให้ แล้วก็มีนี่
อุ้ย
ซื้อมาใหม่ล่าสุดเลย
คาราโอเกะหรือเปล่า
คาราโอเกะอ่ะพี่สาวนี่
ฮัลโหลฮัลโหล test 1 2 3 4 3 4
อ่ะ
เดี๋ยวขอร้องครับไม่ต้องร้องได้ไหม
ครับ หลังจากที่ไปเที่ยวเขาใหญ่มาด้วยกัน ขอร้องว่าครับ อย่าเอาไมโครโฟนไป เพราะว่าพอเอาไปแล้วแบบ พี่ชายอยากรู้ใช่ไหม
ไปห้องโฮมกัน
ไปห้อง home ไปห้อง home ไปยังไงอะ
Let's go.
ไป
เดินไป
เดินไปเดินไปทางนู้น
มันดูไป
เดี๋ยว
นี่นะคะห้อง home นี่ นี่ทุกคนมีดาวด้วยเห็นไหม
โอ
เท่
้ย
เลย
ลุงอยาก
ฮะโอ้เจ๋งไหมโมเดลสายรุ่นสายพิเศษ
โอ้ ตัวนี้เท่มาก
ตัวนี้เท่กว่า
โอ้ยตัวนี้ดูตัวนี้
ไม่ตัวนี้เท่กว่าตรงเนี้ย
โห
เพื่ออะไร
สวย
เพื่ออะไรคะ
ไม่ตัวนี้สวยกว่า
นี่ ถอยทีวีมาใหม่ล่าสุดเลย
ทำไมต้องถอยอ่ะ
เรียกว่าถอยไม่รู้
เอาไม่ใช่ที่หนูมาลอง
เชยมากครับ
ว้าว
นี่มีดวงดาวดวงดาวเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
ปิดไฟ
อ่ะนั่งเราเอนได้ด้วย
กระโดดเลยได้ไหม
ใช่วันนั้นหนูนั่งแล้วโทรศัพท์
กระโดดเลยไหม
เข้าไป
กระโดดอย่ากระโดด
ครับอย่ากระโดด
อ่ะมาคาราโอเกะกันเอาไมโครโฟนไมโครโฟน
ตั้งใจนะคะ
ไมโครโฟนอันนั้น
มาได้ครับยื่นมากดไปกด ยืด
ถ้าหนูยืดของ
ไม่ได้ทับกันได้แค่นี้ เพราะว่านี้มันชนกันแต่ว่าของครับเนี่ยให้ยืมของเพื่อนข้างๆมันไม่มีตรงนั้น
ปู
แล้วพี่สายนั่งไหนพี่สาย
พี่สายนั่งข้างบน
ที่ VIP เหรอ
อันนี้เอากระหัวกระดกได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันกระดก
ไม่หัวกระดกได้ด้วยลูกมีอีกปุ่มนึงอีกปุ่มนึง
ตรงนี้มันไม่ยอม
พี่บอกปูจ๋าหน่อยปุ่มไหนอีกปุ่มหนึ่ง
เปิดเอามือล้วงไปปูมันจะมีอีกปุ่มนึง
ครับอยู่ต้องแบนนวลอยู่ต้องยกมือเอง
มันต้องแหกขนาดนี้
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โอเคไหม โอเค
เมื่อกี้คืออย่าง
ไม่ดีตรงไหน เธอจึงหายจากกัน
อย่าหัวเราะสิ
แป๊บนึงที่เธอเคยบอกฉัน
วงฉัน
จนวันนั้นก็ยังไม่อาจ
ปาร์ตี้ทำอะไร
เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า เธอบอก
เฮ้ยไม่มัน ร้องไม่พร้อมกัน
ค่ะจับปีดหน่อยค่ะ เพราะว่าสนิท ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแล้วไม่เคยสมหวัง อยากเป็นบอกถึงดวงดาวเป็นที่ราศีของดาว
กับ abundant
เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
คือตอนแรกห้องเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นจอใหญ่ 200 นิ้ว แต่ว่าจอยังไม่มา เพราะว่า มันยังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย ก็อีกสักพักเลย ทีนี้วันก่อนไปเดินห้าง แล้วเจอทีวีรุ่นเนี้ยมันลดราคาจาก 20,000 กว่าเหลือ 18,000 ก็เลยซื้อเลย เพราะว่าเดี๋ยวทีวีเนี่ยมันจะต้องมาอยู่ตรงนี้ คือตรงเนี้ยต้องมีทีวีอยู่แล้ว ก็เลยซื้อมาก่อน
ตรงโต๊ะกินข้าวไง
ใช่ มาไว้ชั่วคราวก่อน เสร็จแล้วก็เลยแบบอะมา แล้วมันมีไมค์บ้านเรามีไมโครโฟนอยู่ตัวเดียว
ไม่สาย
ก็เลยไปถอยไมค์มาใหม่สองไมค์คู่เป็นแบบ wireless อะแล้วมันเป็นยี่ห้อ Shure แล้วมันแค่ประมาณ500
ไม่ปาก็งงมากเลยชัวร์อะไรอ่ะ 500
ก็สั่งมา พอมาถึงไม่ชัวร์เลยอะอ๋อชัวร์ปลอมชัวร์
ปลอมชัวร์เลย
ของปลอม แต่มันก็พอจะลองได้
ดีนะ ไม่ใช้ได้ไหมพี่สายไม่500คู่หนึ่งถูกไหมเออ ถูกนะ
ถูกมาก
ซื้อในเว็บอ่ะ
ในเว็บแต่ไม่รู้ว่าจะพังวันไหนนะ เพราะนี่เพิ่งเปิดวันแรก
ปลอมชัวร์เลย
ปลอมชัวร์ๆเด็กผู้ชายเขาไม่ร้องเพลงนะเขาหันไปดูพวก
นี่ครับครับครับ เห็นไหม เนี่ย perfect grade เนี่ย perfect grade มี2ตัว เห็นไหม
แพงไหมอ่ะ
perfect grade ตัวประมาณ 4,000 5,000 4 ถึง
โอ้
6 7,000
โอเคซื้อได้
โอเคครับซื้อได้
เก็บเงินไปแล้วนี่
ครับมีตัวไหนมั้งป่ะ
Metal Build มี2ตัว Metal Build
Metal Build แปลว่าอะไร
Metal Build ประมาณตัวละ10,000
มันเป็นโลหะเหรอ
มันจะเป็นโลหะ รู้จักไหมยู
อุ้ยตัวละหมื่นเลยเหรอ
เสียตังค์เนาะ
ฮะ
เสียตังค์
เปลืองนะ ดูสิเนี่ย
ถ้าเราไม่ซื้อเอง
ครับสนใจรับจ้างต่อไหม
นะฮะ
ตอนนี้ปัญหาของป้าคืออะไรครับคุณแม่
ป้าตาไม่ดีแล้วต่อไม่ไหว ก็เลยแบบเนี่ยคิดว่าจะหาคนต่อแล้วจ้าง
หาคนต่อให้อยู่
ตาครับไม่ดีเลยอ่ะ
ตัวละ 200ให้เอาวะ
200
ค่าจ้างต่อ
ค่าจ้างต่อ
ไม่เอาหรอก ไม่ไว้ใจ
ไม่ไหว
พี่ถามอะไรคะ
คิดไม่เท่าไหร่
30,000ตีบอกแล้ว30,000
ไม่เลย30,500 บาท
ไม่จริงโกหกไม่เชื่อ
ไม่ได้โกหก
ไอ้รีโมทอยู่ไหนอ่ะไอ
หยุดได้ไหมครับช่วย
อยากเปิด
ขอน้ำหน้าทองก่อนได้ไหม
ฮะ
น้ำหน้าทองก่อน
ฮะ
เนี่ย
อย่าเอาไอจะ
เราลองมาลองทีละหน้าไหม
ไปฟันอยู่
ที่ฉันได้ครองหัวใจ
คนละหน้าใช่ไหม
ของเธอไว้ให้ตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวไปก็ได้
ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลที่จ้องที่แต่หน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ เขา ฉันมาผูกไว้ในหัวใจจะมีแต่ ฉัน เธอฉัน เฮ้ย เนี่ยไง ไม่ถูกไม่เสียแล้วจริงๆด้วยไม่ดีเลยอ่ะ
เดี๋ยว
อะไรเนี่ยเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พร้อมกันนะฉันจะเป่าคาถาพร้อม
พร้อมกันนะ ฉันจะเป่าคาถาให้เธอหลงไหลทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
อะไรครับอ่ะ
ผูกไว้ในหัวใจจะมีแต่
ชา
ฉันมีเธอเป็นเพียงรัก เธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ
โอ้ยเพราะสุดตั้งแต่พวกเราสามคนร้องมาเลยอ่ะ
เป็นความรักที่ใฝ่ฝัน
ไปประสานนี่ว่า
ใครก็ได้ช่วยอุดปากครับหน่อยด้วย
ฉันสำคัญ
เฮ้ย นี่มันแบบว่านักร้องมืออาชีพนี่นะ
เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจ
เอาเจ้าเอาเจ้า
ตัดหน้าพี่ชายออกตัดหน้าพี่ชายออก
ครับเงียบครับเงียบ
คนมีคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากันไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ
ใจ
ตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้
ได้
ฉันยอมสองใจผู้รัก
เธอ
เป็นไง
ปรบมือเป็นไงล่ะ ขอเพลงครับได้อ่ะไปครับต้องร้องให้พอเท่านี้นะ
เอามา
ยังมั่นใจอยู่ใช่ไหม
ไอรู้ว่าอยู่จะเพลงอะไร
อะไร
I just wanna เป็นแฟน you
I just wanna เป็นแฟน you
ปรบมือ
ได้ดอก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้
ลำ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 ลูกสาวมากัน แต่ลูกจากอเมริกา บอกเลยว่าเราโต๊ะลงใจก็ชาภาพดังโต๊ะตรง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 ผ่านถ้าได้แต่งงานจะมีลูกชาย
แล้วเขาขอร้องทำไมอ่ะ ฮะ
เรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดิโดนเดดิโดเดโดเมื่อเต้นกับผมเมื่อโดนโต๊ะโดนเต้นโตดิโดนเมื่อเห็นหน้าฉันเดินมาลองเต้นเต้นงงเดี๋ยวดิดงเดดิโดดิโดนเต้นกับผมมันโต๊ะมันตุนเต้นโตดิโดเมื่อเห็นหน้ามันเดินโตดิโดนเต้นโต๊ะมงมงมงดูบางพี่แต่งานมา สไตล์บ้านเซ็กฝรั่ง นี้บอก
คือไม่ได้แกล้งนะ
นี่น่า
เขาตั้งใจแล้ว
เออนี่ตั้งใจเขาอยากร้องเขามั่นใจด้วยร้องเพราะแล้ว
ใช่
ตอนที่ไปเขาใหญ่เนี่ยบางเพลงนี่ไม่ได้พิมพ์แบบพยายามแบบปรับคีย์ให้นะก็เกาะไปได้นะแต่พอพิมพ์หยุดร้องปุ๊บไปเลย
Baby I love you หัวใจใหม่มันเรียกร้อง องต้องข้างข้างไงว่าโตดิดมดิโดดิโด
ตอนนี้นะคะนานามาเขามีการ request เพลงด้วย Flower ของจีซูใช่ไหม
หนูจะร้องเหรอลูกอาไปมาเต้นด้วยเต้นด้วยนะ
ใครคือจีซู
เออ
คนที่อยู่เคยชอบเมื่อก่อนแล้วฝากไปซื้อนี่ไง
อ๋อจีซูเป็นผู้ชาย อ๋อ คนนั้นเหรอจีซู
ไม่ใช่แล้ว
โกฮอตอ่ะ
ต้องมีหลายคนถึงจะเต้นแบบนี้ได้
มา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 พี่มาช่วยหน่อยแล้ว
พี่ต้องทำอย่างนี้ด้วยเหรอคะทำอย่างนี้ด้วยเหรอคะเป็นแล้วทำอย่างนี้เหรอคะ ฮะ
A B C D R M แบบเข้มจังแกตนา
เอานั้นนะพี่ก็เต้นกันแล้วลูกเนอะ
ยังไม่ถึงช่องฮุก
อ่ะ
เอามาแล้วมาแล้ว
เต้นกันไว้ไว้ไว้เออ เออ เฮ้ยอย่างนี้เลย
นี่เอาใจน้องสุดๆเลยนะเนี่ย
จบแล้วพอ
เย้เก่งมากนะนา